พี่น้อง ถ่ายวิดีโอให้เบิง น้ำยาง ของแม่น้องดีมต้นน้อยๆหนึ่ง ถ้าเบิง น้ำยางมันไหล อันมือหนึ่งก็ถ่ายวิดีโอมือหนึ่งก็อยากกรีด ดึงมีดว่าท่าน ของแท้นะคะปุ๋ยไมโครมิก ต้นน้อยๆก็ออกดีคือหยังนี่ อันนี้ต้นใหญ่แห้งบ่อยากเว้า ดึงมีดว่าท่านเลย บ่ได้หอดกรีดหนาซ้ำ น้ำยางนี่ เบิ่งเอาเบิ่งเอาบ่ได้คุยได้นี่อยากให้พี่น้องลดต้นทุนเจ้าของ มาใส่ปุ๋ย ออร์แกนิกเบิ่งนี่ ซองหนึ่งก็บ่ได้แพงดอก ก็ยังดีกว่าไปซื้อ ปุ๋ยทางอื่นอยู่ นะ มือหนึ่งถ่ายวิดีโอ มือหนึ่งก็ อยากให้พี่น้องเบิ่ง กรีดยางนะ บ่มีไผถ่ายให้นี่ต้นน้อยเด้อมันสิตายหนึ่งเลย ก็ยังลบมาออกน้ำยางคือเก่า ต้นน้อยๆท่อขานี่ ตัวนี้ อยากให้พี่น้องเบิ่งลดต้นทุน นี่ เบิ่งเด้อนี่